ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เด็ก3ขวบครับพลัดตกลงมาจากระเบียงคุณผู้ชมแล้วก็อยู่ชั้น6ของตัวอาคารแล้วก็ห้อยโหนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูห้อยอยู่อย่างเงี้ย
นั่งอยู่เฉยๆสักพักจับตาดูดีๆปึ๊บตกไปแล้วและน้องก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเลย
พลาดลื่น แล้วก็ร่วงหล่นลงไปข้างล่างนะครับ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รีบเข้าไปตรวจสอบครับน้องอาการสาหัส
ที่ระเบียงซึ่งดูจากภาพแล้วไม่น่าจะออกไปได้ลูกกรงมันถี่มากแต่เด็กออกไปได้พอเค้นถามน้องพยายามสื่อสารว่าน้องคลานตามผู้ชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงสีแดงออกไปแล้วเขาชวนไปกินไอศครีมไปดูภาพของน้องครับ
แกล้งเพื่อนดีกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะ แห่โดนหลอกแล้ว แกล้งเพื่อนอีกดีกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ขอบคุณค่ะนางฟ้า
ทีหลังอย่าไปเล่นบนระเบียงอีกนะ เพราะมันมีตะไคร่น้ำทำให้ไหลตกลงมาได้
ขอบคุณค่ะนางฟ้า
จำไว้นะเด็กๆ เราไม่ควรไปเล่นบนระเบียง ถ้าเล่นบนระเบียงจะทำให้เกิดอันตราย แต่ดีนะที่นางฟ้ามาช่วยทัน